กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ ทุกคนหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะคะ
เอาทั้งสองเลย เองก็คาบก็ได้ นู่นอยากกินกับเองนู่น นี่ตกนิดเลยไม่เม็ด
มองหน้าทำไมจิม
ไม่มองหน้ามันมองหน้ามองหลอด
จิมอาบน้ำ
แน่แน่อย่าไป เอาไว้มันด้วย
เดี๋ยวมันก็มา
เออ
กระต่ายมันลื่นเด้ เอาขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บชอบสติ๊กเกอร์มากเลย ข้างประตู ติดอีกแล้วนะคะทุกคน งานนี้ ม้าขาวลากอีกแล้วจ้า ม้าขาวช่วยชีวิตเรานะคะตอนนี้ โอ้ยทุกคน ก็มันเพิ่งฝนเสร็จอะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะ ตอนตี 3แล้วก็เช้าวิ่งดินต่อนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะที่เท ก็ติดแทบจะทุกคันนะคะ มันก็จะสั่นๆนะแบบอยากถ่ายบรรยากาศตอนแบบ ตอนเทตอนอะไรอย่างงี้ให้ทุกคนดูนะแต่แบบว่ามันไม่มีตากล้องไม่มีคนถ่ายคลิปให้ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนคือแบบ ทำได้แค่แบบถ่ายได้ตัวเอง แล้วก็ขับรถถ่ายอะไรประมาณนี้นะคือก็ตั้งใจว่าเดือนนี้จะทำให้ได้หลายๆเหรียญแต่ยอดวิวช่องนุ่นมันก็ไม่ขึ้นนะมันก็แบบ10,000 7-8 พันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ขึ้นเนาะแต่ก็อยากแบบทำให้ได้หลายๆเหรียญเพราะว่า ถ้า เดือนนี้มันตัดใช่ไหมมันก็จะไปออกเงินนุ่นก็จะออกอีกทีก็คือเดือนหน้านะคะเดือนพฤษภา มันก็จะไปออกสิ้นเดือนพฤษภาใช่ไหมทุกคนแล้วทีเนี้ย ต้นเดือนมิถุนามันเป็นวันเกิดนุ่นไงนุ่นก็เลยอยากแบบ ทำยอดวิวทำเหรียญให้มันได้เยอะๆนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเดือนเกิดนุ่นนะคะเดือนมิถุนาต้นเดือนมิถุนาเลยอ่ะเดือนนี้นุ่นก็เลยตั้งใจที่ว่าจะทำเหรียญให้ได้เยอะแต่ยอดวิวนุ่นมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะเพราะว่านุ่นถ่ายคลิปอะไรไปมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะทุกคนไม่รู้เป็นไรนะจากเมื่อก่อนมันขึ้นเนาะแต่ก็ ช่างมันแต่ก็พยายามวิ่งดินหาตังค์นะคะ ตอนนี้มันก็สำรองน้ำมันแบบไปหลายพันนะคะก็หมดเงินแล้วแหละ เพราะว่างาน ที่วิ่ง กับเถ้าแก่อีกคนนุ่นยังไม่ได้ตังค์นะเนื่องจากว่า นุ่นวิ่งปุ๊บแล้วทีเนี้ยเงินมันออกวันนี้นะแต่ ไมโครทำชั่วโมงยังไม่เสร็จแล้วก็ติดฝนตกด้วยนะคะทุกคนก็เลย แบบ มันก็เลยยังไม่ได้ตังค์นะยังไม่ได้ไปวิ่งอีกนะคะ ก็คือจอด แต่ก็มาวิ่งในหมู่บ้านแล้วก็เอาเงินตัวเองอะสำรองน้ำมันอีกแล้วนะ ก็เลย หมดเงินแล้ว น้ำมันวิ่งได้แค่ไม่กี่วันนะ 2-3 วัน น่าจะ2 วันแหละ ซื้อมา 4,000 นะ มันก็8 แกลลอนเนาะเติมวันละ2 แกลลอนอะ รถ2 คันก็4 แกลลอนมันก็ได้แค่2 วันใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เหลือน้ำมันอยู่แค่3 แกลลอนนะทุกคน มันก็ได้แค่นี้นะ เพราะว่าเงิน นนก็ นนนุ่นสำรองน้ำมันคนเดียวนะแล้วเติมรถ2 คันนะทุกคน ก็คือนนไม่ได้เอาตังค์นนสำรองนะ ถ้าเงินออกนุ่นก็จะหักค่าน้ำมันจากนนเลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าวิ่งกี่วันถึงจะเสร็จ ก็ต้องรองานเสร็จนะถึงเงินออก ก็คือเสร็จงานอะเป็นงานเทในหมู่บ้านนะ เสร็จงานก็เงินออกนะคะทุกคน แต่แถวบ้านนุ่นเขาวิ่งก็เที่ยวละ100นะหรือว่าบ้านหมู่บ้านนุ่นวิ่งถูกนะ รถดำเหลือถูกนะเที่ยวละ100แค่ไปกับระยะทางไปกลับประมาณ 2-3 โลนะประมาณนี้อันนี้วิ่งเทในหมู่บ้านนะขุดท้ายหมู่บ้าน ก็ไม่ไกลมาก เท่าที่นุ่นเคยวิ่งเทระยะนี้นะวันหนึ่งนุ่นเคยวิ่งได้ประมาณ28 29เที่ยวน้ำมันก็1,100แหละ อันนี้ก็เติมน้ำมัน1,100ทุกวันนี้น้ำมันก็แพงนะคะทุกคน1,100ก็ได้นิดนึงไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ แถมแบบ รู้สึก เหมือนน้ำมันหมดเร็วมากอะ <laughs> นุ่นเป็นคนที่ชอบกะระยะนะ ว่า แบบน้ำมัน1 ขีดนู่นอะมันวิ่งได้กี่เที่ยวกี่เที่ยวนุ่นเคยแบบกะนะว่าระยะทางเท่านี้เท่านี้น้ำมันนู่นมันวิ่งได้กี่เที่ยวนะเมื่อก่อนแบบ มันวิ่งได้ระยะนี้มันวิ่งได้15 เที่ยวนะ15 เที่ยวเต็มที่นะตอน1 ขีดอะ15 เที่ยว แต่อันเนี้ย ก็ไม่รู้นะตอนน้ำมันแพงว่ามันจะได้เท่าไหร่ ช่วงนี้ก็น้ำมันก็น่าจะอยู่ลิตรละ26กว่าๆน่าจะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ฟ้าครึ้มเลยนะคะทุกคนนุ่นก็ไม่ได้ให้ดูบรรยากาศนะเพราะว่านุ่นใส่กับที่จับโทรศัพท์แล้วนุ่นก็ถ่ายคลิปก็มันก็จะเห็นแค่หน้านุ่นเนาะทุกคนอาจจะเบื่ออะไรเงี้ยก็อยากเห็นบรรยากาศข้างนอกแต่ด้วยความที่ว่านุ่นก็ขับรถด้วยแล้วก็ ถ่ายคลิปด้วยนะมันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะ เวลารถติดรถอะไรเงี้ยก็อยากลงไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะแต่แบบมันก็ไปถ่ายไม่ได้อะอยากมีคลิปแบบว่า วิ่งคู่กันวิ่งดินคู่กันอะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันก็ ถ่ายไม่ได้นะ เพราะตัวนุ่นเองก็ขับรถ เมื่อก่อนตอนเพื่อนอยู่ก็ใช้เพื่อนถ่ายให้ แต่อันนี้คือเพื่อนก็ไปเรียนแล้วก็ไม่มีตากล้องแล้วนะ มันก็จะสั่นๆนะคะ เราก็มาถึงบ่อดินเราแล้ว มันก็วิ่งได้ปกตินะ บ่อดินนะก็คือได้ปกติแต่ที่เทนี่ก็คือสุ่มนะคะบางที่เข้าได้บางที่เข้าไม่ได้นะคะทุกคน บางที่ก็ลื่น อันนี้ดินจะหมดแล้วตรงนี้ คันแรงนะคะ คันแรงของมารีรัตน์นะคะนี่ แจมแจมบังฝุ่นนะคะ โอ้ มาแล้วนะ ไปอยู่กับเจ้าโกเบโก้นะคะ XK 140เขาเรียกรุ่นอะไรอะ Super XM เหรอ นุ่นก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแมคโคร อุ้ยเชี่ยใจ <laughs> มือไปโดนเตะแล้วเมื่อกี้ ขอโทษกับคำหยาบด้วย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าม้าขาวของเรานะคะ ก็เมื่อกี้ได้ม้าขาวช่วยชีวิตไว้นะคะ <laughs> ฝนตกมันก็ลื่นๆนะ อันนี้ก็เป็นทางออกจากบ่อนะคะทุกคน ข้างจะลื่นน่าดูเลยฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นที่พักของพี่ๆทีมงานนะ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย